อหนึ่งครั้งด้วยกันครับ คู่นี้นี่ต้องบอกว่ามาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่า คู่ของทางด้านจอมโหดกับดาบดำเนี่ยนะครับไม่สามารถ ตกลงกันได้นะครับเรื่องพิกัดน้ำหนักนะครับที่อาจจะมีการเกินกันพอสมควรครับก็เลยนำคู่นี้ขึ้นมาเป็นคู่ที่สี่นะครับ ส่วนคู่ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นมงดาวนะครับช่องจอมพลาซ่าครับเจอกับฮาร์ดิสสองจิต สอจิตสนองชาตินะครับโรเล็กวอปัญญาไวครับคู่ที่หกเจอกับซุปเปอร์จิ๋วสอรุ่งศักดิ์นะครับแล้วก็คู่รองคู่ที่เจ็ดเนี่ยเป็นโซล่านกเขากำลังสิบเอ็ดครับเจอกับฟ้ามงคลจอพัทยากีฬาสยามนะครับ และก็คู่เอกช่วงที่สองนะครับถ่ายทอดสดทางโกโซเชียลนะครับก็จะเป็นคู่ของเป็กปตททองทวีกับทางด้านเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรครับ
เอาละครับ ยกแรก ยอดมวยแห่งอนาคตครับถือว่าต้นกล้าพันธุ์ดีของศึกเกียรติเพชร กางเกงสีแดงนี่ก้องวิชาปอพีณภัทรครับมวยดาวรุ่งแห่งอนาคตเลยครับวื้อซ้ายเกือบวืดครับ ยกตัวหลบได้สวนกลับครับออมสินแสงทองค้าแก๊สมุมน้ำเงิน นี่คือมวยแห่งอนาคตครับเป็นต้นกล้าพันธุ์ดีของศึกเกียรติเพชร เกี่ยวและโต้ครับเจาะยางครับ ออมสิน ไล่แขนขึ้นไปครับ
มาครับจังหวะไหนครับตีครับ ตอนนั้นก้องวิชาครับ ออมสินถือว่ารูปร่าง ดูดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับคู่นี้ครับ ขยับโยกเข้าไปครับเตะยังหลุดนิดนึง ก็ดูกันนี่คือเยาวชนต้นกล้าครับที่จะก้าวขึ้นมาเป็นมวยเงินหมื่นเงินแสนในอนาคตครับ ทุกคนนี่ต้องผ่านจุดนี้ก่อนครับ
สับศอกครับ ยกแรกนี่ เล่นกำลังกันไปเลยครับวงในนี่เป็นมวยร้อยปอนด์ประเภทพองๆสบายๆฮะ พลิกเหลี่ยมไม่ไปครับยังแข็งแรงแข็งแกร่ง วงในนี่เหลี่ยมกินกันยากครับ ก็ต้องมาดูก็จังหวะการสาดแข้งนี่ฉากออกมาครับไม่ให้เตะกินเปล่าเลยครับโยกขาหลบก่อนครับก้องวิชา
จะดูหน้าตาสีหน้าสีตามั่นอกมั่นใจครับแล้วก็มุ่งมั่นด้วยกันทั้งคู่ครับ เตะหลุดครับอืมนิดเดียวครับ จังหวะของทางด้าน ก้องวิชาครับวงในครับเป็นอย่างไรครับแทงไปเตะหวดคืนมาครับเอาสิครับหนักๆแรงๆเจ็บๆครับ คู่นี้กำหนดชกห้ายกนะครับเอาครับเร่งครับขาขาครับยังไงครับ ทางด้าน
โอ้
ออมสินครับโอ้โอ้ดูครับไหวไม่ไหวครับ โอ้ยทางด้านก้องวิชาโดนเข้าไปครับโอ
โอ้โห้ ยกแรกเท่านั้นแหละครับ ยางทำท่าจะแตกแล้วครับตอนนี้
ยังครับยัง
กับเพลกดูฮะ
ยังให้โอกาสครับโอ้ระฆังช่วยก่อนครับ
เอ้า
มาดูครับภาพช้าครับ ยกที่ผ่านมาครับโอ้โหนึกว่าจะจบซะแล้วครับยังมีระฆังช่วยครับช่วยตรงไหนช่วยอย่างไรครับโอ้ในช่วงปลายยกครับย้ำไปที่เดิมครับออมสินครับ โอแกสะสมจริงๆนะฮะไม่ได้สะสมเหรียญครับไม่ได้สะ
คือหัว คือหัวใจแกเอาอะ
อืม
แต่ว่าร่างร่างกายบางทีมันก็เจ็บก็ปวดดีฮะ
จะจบยกนี้เลยไหมครับ
ก็ต้องมีการวางแผนนะน้องแชมป์อยู่นอกก็โดนเจาะยางสิจะอยู่ทำไมก็ต้องถึงตัวถึงตัววงในนี่ก็ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วครับวงในนี่ไม่โดนแน่ครับลูกเจาะยางครับ ก็มาสู้กันด้วยสงครามเข่าแล้วครับทีนี้ฮะ
ไปครับ ยุทธวิธีกลวิธีของนั่น ก้องวิชาครับอ้าวโอ้โหนี่ครับชาร์จครับจังหวะลุกขึ้นมาเร็วครับสู้กันต่อครับไหนอย่างเดียวครับในล้วนๆครับทางด้านก้องวิชาครับตอนนี้ไม่ต้องยืนห่างครับยืนห่างไม่ได้ครับอย่างที่พี่แกบอกครับยืนห่างโดนเตะแน่นอนครับ
ก็มีลูกแก้ลูกกันแล้วครับเมื่อโดนอย่างนี้ก็ต้องแก้ไปครับตามทรงมวยถึงตัวตีครับก้องวิชา เอาพลิกเกลี้ยมแล้วเสียบเข่าซ้ายดันเติมเข้าไปเอาแล้วครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอน อันที่เห็นอาจจะไม่ใช่อันที่ใช่อาจจะไม่เห็นก็ได้น้องแชมป์
อ่านะครับ ไปดูกันครับอย่างไรดีโอ้โดนบ้างครับนี่เป็นจังหวะที่โดนบ้างครับออมสินครับโดนแล้วทนได้ไหมครับต้องต้องถอยเหมือนกัน โอ้ยแกเดินเร็วครับก้องวิชา แทงครับตีเข้าไปครับเสียบเข้าไปครับ เสียบอีกทีหนึ่งโอ้โหตอน
โอ้ โอ้อย่างนี้ลูกนับยกแรกนี่ ไม่ไม่กลัวแล้วนะครับโดนนับยกแรกนะเกงสีแดงยอดวิชางัดศอกเข้าไปครับศอกขวาแล้วถึงตัวครับจิ้มเข่าเข้าไป ก้องวิชาจิ้มเข่า ข้างล่างก็เสียบเข่าข้างบนเผลอเดี๋ยวแกฟันอีกครับ เอาละครับต้องการคนละช็อตครับทีคุณผมไม่ว่านะน้องแชมป์ทีข้าคุณอย่าร้องดูครับตีเข้าไป โอ้คนละช็อตจริงๆเลยคนละยกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับแล้วดูครับแกเดินเดินดีเหลือเกินครับก้องวิชาครับเสียบครับ ออมสินไม่มีจังหวะเตะซะแล้วครับตอนนี้เจาะยางชักจะเจาะไม่ได้ครับแกเดินเร็วเหลือเกินถึงตัวตลอดถึงตัวล็อกล็อกแล้ว
ขาซ้ายของก้องวิชาที่ว่าเจ็บนี่มันชาไปแล้วครับมันไม่เจ็บแล้วชาเฉยๆตอนนี้ดูครับอืม ดูว่าทีแรกก็เหมือนว่าก้องวิชาจะไม่รอดครับในยกแรกแต่ตอนนี้ดูว่าใครจะไม่รอดกันแน่ฮะน้องแชมป์
โอ้กลายเป็นว่ารู้แล้วครับว่าทำไมถึงนวดท้องครับออกมาปล้ำในนี่เองครับพี่แกะครับ
โอ้นี่ฮะมันเป็นปริศนาเลยฮะ
เออ
นวดท้องนี่งัดศอกครับ ดันดันดัน วางขวา วางขวาแล้วก็กระทุ้งเข่าขวาเอาตั้งไว้เสียบเข่าซ้ายโอ้โหหนักหนักเน้นเน้นเข่าท่อนซุง
ชักจะชักจะไม่แน่ครับเอาครับเอาครับเริ่มเตะได้ครับถึงตัวพอเตะได้ถึงตัวอีกแล้วแล้วดันล้มลงไป
โอ้โหคนละยกเลยครับคนละยกครับ แต่ว่าคนหัวเราะที่หลังจะดังกว่าหรือเปล่าครับว่าถ้ามองอนาคตแล้วมันคนละอนาคตนะดูครับต่อยขึ้นบนต่อยท้องขึ้นบนเติมไม่แข้งครับโอ้เกมนี้สนุกข้างเดียวเลยทีนี้
โอ้โหเหลือเชื่อครับนี่ถ้าบอกว่าก้องวิชาโดนนับมาก่อนนี่ใครจะเชื่อครับเกมแบบนี้ครับเอาครับหมดยกครับ
นับยกนับยกหนึ่งจะมีปัญหาอะไรอ่ะแพ้อยู่แล้วถ้าได้ สอกกาแฟมวยไทยเนี่ยก้องวิชานะครับปอพีณภัทรยกที่สามครับ
มาครับรุ่นใหม่ครับของปอพิณภัทรครับ ยกแรกทำท่าแย่ครับหวิดไปแล้วครับอู้แต่ยกนี้ ดูดีขึ้นครับยกที่ผ่านมาดูดีขึ้นเยอะครับแล้วถึงตรงนี้ยังเดินเหมือนเดิมครับ อย่างน้อยๆนี่ทางด้านออมสินเนี่ยนะครับยกที่ผ่านมาอาจจะหนักหน่วงครับแต่เขาได้ตุนครับนับแปดครับตั้งแต่ช่วงยกแรกครับ เจอแข้งเข้าไปตีเข้าไปครับแข้งมาหมัดมา อาวุธครับขยับครับเร่งครับ เสียบครับโอ้โหนี่ครับเสียบอีกทีครับแต่นั่นก้องวิชามาแล้วครับมาเป็นชุดครับตอนนี้หนีปุเลงปุเลงเลยครับแต่ด้านออมสิน
ต้องไม่หนีครับ มันต้องสู้ครับ ออมสินกดคอ เพราะว่าทางก้องวิชานี่ยกยกเมื่อกี้ยกสองนี่แกก็ปั๊มเต็มสูบเลยนะน้องแชมป์
ใช่ครับ
นี่ฮะเป็นไปได้ถ้าน้ำมันในถังก็มีสิทธิ์กระชอกได้ครับทีนี้ออมสินก็จะต้องชะโอ้ทำท่าจะเตะแต่เสียจังหวะครับ
เหมือนจังหวะจะไม่ค่อยเป็นใจครับเอาครับยังเตะได้ทีนึงครับออมสินตั้งกำแพงก็เจอเสียบไปครับกำแพงทำอะไรไม่ได้ครับโดนทลายไปแล้วครับเด้งตี เสียบไปอีกทีนึงครับทางด้านก้องวิชา
ถ้าหากว่าก้องวิชายุบช็อตหนึ่งก็มาอีกจังหวะหนึ่งแล้วนะครับสถานการณ์นี่มันโอ้โหมัน หลายตลบแล้วครับหลายยูเทิร์น ดูครับว่าจะหมดไหมครับออมสินหรือก็ดูว่าก้องวิชาจะยุบไหมครับนี่ฮะมีลูกโต้ลูกเฉียงแล้วตอนนี้ยกนี้ครับอุ้ยศอกครับ
ไปครับไปต่อครับหนีไปไหนครับก้องวิชาบอกหนีไปไหนครับมาจับในเด้งตีเสียบไปครับตีไป ก็เน้นกันที่วงในเลยครับส่วนทาง ออมสินเนี่ยก็ไม่ปะทะด้วยครับวงในเตะขวาเตะขวาแล้วก็วนออกครับเตะอีกทีครับอ้าวครับชักจะเดินช้าครับก้องวิชาเดินช้าเดินช้า
เอาเอาเอาแล้วครับ โอ้ อย่างนี้ครับอย่างนี้เขาภาษามวยของสำเพ็งไม่ได้ครับแบบนี้น้องช้ำ ว่ามันไหลยูเทิร์นแล้วครับเพราะว่าทางด้านออมสินแกฮึดขึ้นมาสู้แล้วถอยก็จริงนะถอยเตะครับ ดูครับถอยแล้วก็ โอ้ทำท่าไม่เอาอะ
โอ้ยังไงครับ เอาครับยังครับยังไม่โดนนับครับ ยังมีเวลาเดินต่อเน้นต่อยหมัดก้องวิชา อูออมสินโดนชุดใหญ่ครับ โดนเข้าไปวินาทีทองเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับ ล็อกเกี่ยว อัดเข้าไปครับ
หัวใจครับคู่นี้มันบทพิสูจน์เลยครับความแกร่งของหัวใจโดยเฉพาะเกงสีแดงครับ หัวใจพี่ท่านนี่ใหญ่กว่าตับจริงๆครับ โดนครับ โอ้แกยิ่งโดนยิ่งเดินแต่ว่าทีใครทีมันครับ ดูครับจังหวะแทงสู้ฮะยังสู้อยู่ครับออมสินยังไม่มียอมครับ นี่ฮะ ทีใครทีมันครับช็อตใครช็อตมันจริงๆเลยครับ เอาให้ขึ้นบนเวทีดีกว่าถ้าอาแค่ขึ้นเปิดเขาปิดท้าย
แต่คู่นี้นี่ถ่ายทอดสดทางเพจมวยไทยเกียรติเพชรนะครับศึกมวยไทยเกียรติเพชรและก็ทางช่อง YouTube ครับศึกมวยไทยเกียรติเพชร จบจากคู่นี้ครับเดี๋ยวย้ายไปครับดูกันที่ทาง Go Social หรือว่า Go Sport นะครับจะถ่ายทอดอีกสี่คู่ให้ได้รับชมกันครับวันนี้ดูกันเต็มอิ่มครับจุใจกันไปครับเอาครับแข้งครับแลกกัน โอ้โห คู่นี้นี่ต้องบอกว่าเดาใจลำบากครับต้นยกกลางยกปลายยกครับคนละเรื่องคนละม้วนกันทุกอย่างครับ มาครับดูกันต่อครับเสียบมา ดันออกไปครับ แข้งขวาหลุดแล้วโดนครับโดนทางด้านก้องวิชาครับหมัดไป <laughs> ทำท่าทำท่าไม่ดีอีกแล้วครับโดนโดนแล้วไม่ดีครับ เสียบไปครับเอาครับสับศอกขึ้นมาได้ครับชักจะแยกเขี้ยวชักจะแยกเขี้ยวออมสินออมสินครับอย่านิ่งครับนิ่งแล้วโดนแข้งครับหมัดไป โอ้โห ล็อกมาครับวงในหมัดไปครับ ขวางขวางแล้วตี ขวางแล้วกดลงมาโอ้โหนี่ครับโอ้ ต้องนับครับต้องนับครับ โดนนับคืนครับทางด้านออมสินครับ โอ้ไม่ไหวครับจบเพียงแค่ยกสี่เท่านั้นครับ นี่ครับผู้ชนะครับก้องวิชา ป.พีณภัทรครับโดนนับก่อนในยกแรกครับสุดท้ายกลับมาครับเอาชนะน็อกได้ครับ ชูมือครับยืนยันครับผู้ชนะในวันนี้ของเราครับ
อ่ะ โอ้สุดยอดแล้วครับ นี่คือต้นกล้าพันธุ์ดีของศึกเกียรติเพชรก้องวิชา ป.พีณภัทรติดตามผลงานของเขาครับไฟต่อไป อนาคต ในศึกเกียรติเพชรครับของทีมงานสอสมานกามิน ป.พีณภัทร ดู ลูกจบครับแทงเข้าเสยและแทงเข้าใบหน้าเลยครับเข่าของทางด้านก้องวิชา ไม่ไหวจริงๆครับแม้ว่าจะโดนนับแปดได้นับแปดตุนเอาไว้ในยกแรกก็จริงครับออมสิน แต่ว่าทานการบุกของทางด้านก้องวิชาไม่ไหวน้องแชมป์
ใช่ครับก็ถือว่าเต็มที่แล้วล่ะครับแม้ว่าจะคืออาจจะเร่งเยอะครับในช่วงยกแรกครับ เร่งจนได้นับครับสุดท้ายครับไม่ไหวครับเจอกดมาแทงหน้าแบบนี้ครับ อืม